สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนบอลไทยเฮเตรียมหมดปัญหากองหน้ากระสุนด้าน หลังจากที่จู๊ด เบล ส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทย ในขณะที่ฟุตบอลชายหาดไทยอดไปบอลโลกหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียพลิกแซงเอาชนะ 4 ประตูต่อ 3 แฟนบอลไทยเตรียมเฮหลังจากที่จู๊ด ซึมซับ เบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทยแก้ปัญหากองหน้ากระสุนด้าน เห็นได้ว่านัดที่ไทยเราเอาชนะศรีลังกา 1 ประตูต่อ 0 ในศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือก แฟนบอลไทยไม่สบอารมณ์กับสกอร์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่เกมนี้ไทยเรามีโอกาสยิงมากถึง 20 ครั้ง แต่ได้มาเพียงแค่ประตูเดียว และแฟนบอลบางส่วนเรียกร้องหาโค้ชซิโก้ ส่วนตัวผมแล้วมองว่าศรีลังกาเกมนี้มาเกินคาดจริงๆ ตั๋วหนึ่งใบของแต่ละกลุ่มในการไปเอเชียคัพ 2027 ที่ซาอุดิอาระเบียไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป ชนะยังไม่พอ เผลอๆแต้มเท่ากัน ต้องวัดกันที่ผลต่างประตูได้เสีย ผลต่างของประตูอาจส่งผลต่อตั๋วหนึ่งใบของแต่ละกลุ่มในการผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียก็เป็นไปได้ ซึ่งผลต่างของประตูไทยเราเคยมีบทเรียนมาแล้วในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โดยฟีฟ่าเดย์รอบหน้าไทยเราต้องบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถาน โดยเกมนี้อาจเป็นเกมวัดการเข้ารอบของทีมชาติไทยก็เป็นไปได้ แฟนบอลไทยอาจไม่ต้องอึดอัดอีกต่อไปในการจบสกอร์ ล่าสุดจู๊ด ซึมซับ เบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ได้ถอดไอคอนธงอังกฤษออกจากไอจีส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือไว้เพียงแค่ธงชาติไทย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าจู๊ด ซึมซับ เบล เลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยแน่นอน โดยทางจู๊ด ซึมซับ เบล เป็นกองหน้าสายทะลุทะลวง สมัยอยู่กับเชลซีและสเปอร์ เป็นตัวจบสกอร์ของทีม ได้ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำให้กับทางสเปอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 มาแล้ว โดยฝีเท้าของจู๊ด ซึมซับ เบล การันตีด้วยการติดทีมชาติอังกฤษ U18 17 นัด ยิงไปถึง 16 ประตู เรียกได้ว่ายิงแทบทุกนัด และในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เจ้าตัวยังเคยลงเล่นให้กับเชลซีชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งนัด ในฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพ โดยคาดว่าฟีฟ่าเดย์รอบหน้าแฟนบอลไทยอาจได้เห็นจู๊ด ซึมซับ เบล มาล่าตาข่ายกับทีมชาติไทยแน่นอน ในการทำศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 กับทางเติร์กเมนิสถาน ฟุตบอลชายหาดรอบ 8 ทีมสุดท้ายเกมสุดมันที่หาดจอมเทียน โดยเกมนี้ไทยเราพบกับทางซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลาง โดยทัวร์นาเมนต์นี้จะคัดเอาตัวแทนเอเชีย 3 ทีมไปฟีฟ่าบีชซ็อกเกอร์ที่ประเทศเซเชลส์ ปรากฏว่าเมื่อวานไทยกับซาอุดิอาระเบียสู้กันสุดมัน โดยเกมนี้ซาอุดิอาระเบียออกนำไทยไปก่อน 1 ประตูต่อ 0 ก่อนที่ไทยเราจะยิงไกลพลิกแซงขึ้นนำ 2 ประตูต่อ 1 โดยเกมนี้ผลัดกันนำผลัดกันตามก่อนที่จะเสมอกันอยู่ที่ 3 ประตูต่อ 3 ก่อนที่ซาอุดิอาระเบียจะมาดับฝันทีมชาติไทยพลิกแซงเอาชนะท้ายเกม 4 ประตูต่อ 3 ทำให้เท้าเปล่าไทยอดไปบอลโลกที่ประเทศเซเชลส์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ